ตอนนี้นะคะเมเม่อยู่ที่สยามกิตค่ะ ที่สยามสแควร์ มาที่ร้าน Beko Beko นะคะ เป็นร้านที่ขาย crape นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะ เรามาดูเมนูของที่ร้านนี้ดีกว่านะคะ น่าทานทุกอันเลย นี่ค่ะ เมเม่สั่งอันนี้ไป อร่อยมาก มันเป็นชีสที่แบบเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็มีไส้กรอก มันเข้ากันดีกับแป้ง crape มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่สยามกิตตรงสยามนะคะ ก็แวะมาได้ที่ร้าน Beko Beko นะคะ